สวัสดีค่ะ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor มาแล้วค่ะ วันอาทิตย์5โมงเย็นแบบนี้เจอกับเราแน่นอนบอกเลยว่า วันนี้นั้นเราจะมาบุกบ้านของศิลปินรุ่นใหญ่ อารมณ์ดีด้วยค่ะ จะเป็นใครเอาตามรถเมล์ไป
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อารมณ์ดี
ศิลปิน
รุ่นใหญ่อารมณ์ดี
นี่ไง นี่ไง
รุ่นใหญ่
ศิลปินรุ่นใหญ่อารมณ์ดี
ก็ถูกของเขาเนาะสรุปวันนี้เรามาบ้านใคร
บ้านเราสองคนเอ้ย
บ้านเขา เฮ้ย
สรุปเรามาบ้านใคร
ไม่ใช่ บ้านใคร
โอ้
ว้าย
ย
นั่นไง
เอ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ไทย
สวัสดี
ะ
สวัสดีพี่ป๋องสวัสดี
พี่ไทยธนาวุฒิ สรุปวันนี้คือพี่อินพี่ป๋องมาบ้านพี่ไทยธนาวุ
เว้
ฒิสวัสดี
ยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ไทยคร
โอ้ยิ
โอ้โ
ับ
นดีครับพี่ป๋องมาตั้งศาลให้เหรอ
ห
ใช่ครับผมจะมาต้าสาวภูมิให้จะบ้าหรือไงล่ะครับ
พี่ไทยโทษนะไปสนิทกับสองคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ โอ้ไก่อินนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นศิลปินกันอีก
เคยเป็นอาจารย์
น่าจะ25 ปีแล้วไก่อิน
สอนอินเล่นกีตาร์
อ๋อเหรอนี่อ๋อเป็นอาจารย์
หรือเป็นอาจารย์หนู
พี่ไทยทำหลายอย่างมากเนาะ
ครับ
นอกจากเป็นแบบว่าก่อนหน้านี้เรื่องราวชีวิตมากมายจนทุกวันนี้คือมีร้านอาหารด้วย
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยตามไปร้านอาหารแต่เราจะต้องเล่ากติกาของรายการของเราสักนิดนึง
ใช่
ครับผม
วันนี้เราพามาบุกบ้านของศิลปิน
ครับ
หนุ่มใหญ่อารมณ์ดี
ครับ
เราจะล้วงเรื่องราวของเขาในบ้านเขาจะทุกซอกทุกมุมมาพี่ลองหากันดู <laughs> เอามาเป็นคำถามซึ่งคนที่แพ้มีบทลงโทษ
ครับ โอ้โห
พี่ไทยมีบทลงโทษด้วยวันนี้
อย่างนี้แล้วกัน
ครับ
ถ้าใครชนะกินหรูอยู่สบาย
พาไปกินร้านอาหารเลยเหรอคะพี่
ร้านอาหารเราเลยถ้าคนแพ้อด
อดนะฮะไม่มีทางผมบอกเลยว่าผู้หญิงเด็กคนแก่คนท้องสุนัขหมาผมชอบนะ
ใช่ละ
เคารพมากๆเคารพมากๆให้เกียรติมากๆให้เกียรติมากๆใช่ไหมพี่
ครับผมนี่
แมนโคตร
ถึง เอาถ้าอย่างนั้นเข้าบ้านพี่เลยได้ไหม
ได้เลยครับโอ
เอาตาม้มาตามมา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 
เชิญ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 ตามมาตามมา ลกหน่อยนะลกหน่อยนะถอดตรงนี้เลย
หนึ่ง
ถ่ายรูปก่อน
สอง
ถ่ายรูปก่อนเข้าบ้านเย้
มา
ไป
เราได้
โอเค
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เห็นว่าวันนี้เรามาถึงบ้านพี่ไทยธนาวุฒิแล้วเอ้ย
ปาโก
บ้านอาจจะ
บ้านนี้กี่ปีคะบ้านนี้
ลกๆโอ้โห 20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วนะ
21 22 ปีแล้ว
มีห้องอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
นี่พามาห้องทำงานก่อนเลยชอบ
อ้าวมาห้องทำงานมา
เอา
มาเลยมาแล้วมาห้องนี้ห้องนี้
แล้ว ห้องนี้ของคุณพี่ โหดูสิอุปกรณ์
โอ้
โอ้
แอร์ออกแอร์ออก
เนี่ย
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้เอาไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหพอปิดประตูปุ๊บ เสียงมาเลยนะ
เออ
เสียงมาแบบว่าอยู่ในหูห้องนี้เป็นห้องอัดถูกต้องไหมคะ
นะ
ครับต้องมานั่งทำงานนั่งคิดอะไรดีๆ
อ๋อ
ศิลปินส่วนใหญ่จะมีห้องอัดเสียงของตัวเองอยู่ในบ้านเลย
แต่ก็ไม่ทุกคนนะฮะบางคนก็แก๊กก็ไม่ได้มีในเราอ่ะ
เอาเหรอพี่อิงไม่ทำเหรอพี่อิง
มีที่ไหนละโถเอ้ย
ไม่มีค่ะแต่มีห้องสอนร้องเพลงอย่าง
แต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันอย่างพี่ไทยธนาวุฒิเองเพลงประเทืองของคุณพี่นั่นแบบว่าโด่งดังมากมายจริงๆ
โอ้
ว้ายว้ายว้ายนี่
ว้ายไปเจออยู่อ่ะ
เฮ้ย เมื่อยเลยเมื่อยเลยนั่ง
เออ
โอ้
เอาโถ
หน่อย
นั่
เอ้ย
งเมาส์กันซะนิดนึงนั่งเดี๋ยว
เอาไหมล่ะ
เก้าอี้เขามีครับคุณพ่อ
อ๋อ
มี
มา
จะถามเรื่องเพลงประเทืองนิดนึงพี่ไทยธนาวุฒิแต่งเพลงเองด้วยป่ะคะ
ครับ ทำเรียบเรียงทำทำนอง แล้วคิด wording คิดอะไร
ไออย่างประเทืองนี่คือคิดเอง
ประเทืองเนี่ย คือมันได้มาด้วยความบังเอิญจริงๆอะทำเพลงช้าไว้พี่ป๋องเพลงเนื้อมันบอกจะเสียเสียเสียใจให้กับเขาทำไม จะร้อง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 ไห้ให้เขาทำไม
อืม
เฮ้ยเขาบอกอะหมีโปรดิวเซอร์เฮ้ยมันไม่โดนว่ะหมี มันไม่โดนอะคำมันต้องแรงกว่านี้หมีบอกถ้าคำแรงๆมันต้องตายจะตายตายตายเฮ้ยตายเราก็พูดตายตาย
อ่า
เฮ้ยตายนั่นมันกระเทยนี่หว่าเหมือนอะไรมาดนใจไหนเฮ้ยมึงพูดใหม่เนี่ยตายนั่นมันกระเทยนี่หว่า มองหน้ากันเฮ้ยตายนั่นมันกระเทยนี่หว่าวิ่งเข้าไปในห้องอัดปูนเปิ้ลปูนปูนตายนั่นมันกระเทยนี่หว่ามีอยู่แค่นี้
คือหลุดมาด้วยความบังเอิญเห
แล้ว
ครับ
รอ
ก็คิดว่าใช้คำนี้
เหมือนพระเจ้าให้มา
แต่ว่าสุดท้ายหลุดออกมามันไม่ใช่คำนี้มันเป็นคำว่าประเทือง
เออ
ใช่แล้วทีนี้มานั่งคุยกันไงนั่งคุยกับหมีกับพี่เป๋าประมวลศักดิ์สุนทรานนท์เนี่ยที่คนแต่งก็คือเอ๊ะก็บอกว่า ไอ้คำว่าตายกระเทยนี่หว่าไปว่าเขามันดูไม่ดี
อ๋อมันไม่ดีใช่ไหม
ก็เอาคำอะไรแล้วก็บัวลอยไหมเฮ้ยบัวลอยพี่แอดเอาไปเป็นนู่นแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่บัวลอยเราก็ไม่น่าคิดอ่ะเออของคาราบาวเขา
ไม่น่าใช่
จากคิดง่ายๆไงอาศัยเขาดังไง
เออ
ทีนี้ก็พูดต่างคนต่างพูดมามีคำหนึ่งพี่เป๋าหลุดมาประเทืองทุกคนมันเฮ้ยเอาคำนี้ ตายนั่นมันประเทืองนี่หว่า
แล้วดังเลยนะ
ดังโอ้โห
ดังมากอ่ะ
ตั้งแต่สมัยหนูยังเด็กอ่ะ
ใช่
ปีเลยนะคะพี่
ปี42
เด็กมียังเด็กอยู่
นะ
ถ้ามีแก่ก็ไอ้นี่แหละ
อะไรอย่างนั้น
อันนี้
อ๋อโทษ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 
ตามผมมาเลย
โทษโทษโทษ
เขา42หนู43
โอ้เรามากเขาอีกนะ
43นี่ความสูงหรือเปล่า
อุ้ยโดนลุมตลอดเลย
แล้วก็บอกว่าตอนแรกที่พี่ไทยธนวุฒิเข้ามาในวงการเข้ามาร้องเพลงเขาไม่ได้วางลุคพี่มาแบบอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เมื่อก่อนวางลุคมายังไงคะ
แต่โอ้เขาก็มีใส่หมวกเกงขาม้า
อ่า
หมายถึงว่าเขาจะทดลองลุคให้พี่เลยว่าเฮ้ยเอาแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างเลย
อ๋อเหรอ
นักร้อง
คือคิดในใจแล้วถ้าเอาอย่างเงี้ยคิดว่ามันรับไม่ได้ไงแต่เขาบอกให้ทำไปก่อนเองก็โดนใช่ไหม
อืม อ๋อโดนทุกคนเหรอศิลปินอ่ะ
โดนทุกคนเขาต้อง
แต่รู้ว่าเขาวางภาพลักษณ์ให้อย่างบางคนอาจชีวิตจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่แบบ
อ่า
ใช่
เฮ้ยระวัง character เพลงคุณมาเป็นแนวนี้คุณต้องไปทางนั้นเขาอยากให้พี่เป็น afro เป็นดูเป็นฝรั่งอินเตอร์
โอ้โหแบบ
ผมฟูฟู
อินเตอร์
โอ้
นะ
อินเตอร์อินเตอร์
แอฟโฟกางเกงขาบานร้องหมดแล้วก็มีแบบใส่หมวกเป๋เป็นเจมณฑล
เหรอ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเดี๋ยวทีมงานของเราจะตัดภาพใส่แอฟ
โอ้โห
ครับ
โฟเข้าไปให้แล้วทำหมวกเป๋กางเกงขาบานให้พี่ไทยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเห็นปั้งขึ้นมาเลยอ่ะแล้วไง
อยากดูอ่ะ
บอกมันเป็นอย่างนี้เราก็โอ้โห
ต่อคะพี่
เครียดทีแรกซีเรียสเอ๊ะต้องทำไงก็เลยมีวันหนึ่งไปกับพี่นิกอ่ะพี่นิกเป็นเจ้าของค่ายจีนี่เป็นเจ้านายเก่าก็เขาพาไปกินชื่อร้านแม่มดยังคืออัลบั้มเสร็จแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็ตัดสินใจพูดกับเขาเลยว่าเฮ้ยพี่ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะเว้ยเราเป็นคนแบบอย่างนี้นะเพราะเอิญมีออกมาหน้าร้านมันมีคนกวาดถนนอยู่ผมก็เลยเอาไม้กวาดมาขี่วิ่งรอบร้านกวาด
อืม อ่า อ๋อ อ่า
เออ
อย่างนี้เลย
ละ
พี่ผมเป็นคนอย่างนี้เขาเลยแบบเฮ้ยผมเถื่อนๆเว้ยนี่ก็เลยตั้งชื่อผมไทยเลย
เออ อืม
อ้าวแล้วทีแรกไม่ได้ชื่อไทยเหรอะคะ
ไม่ใช่เขายังคิดอยู่ไง
อ๋อ
เขายังคิดอยู่ว่าเป็นอะไรดี ยังหาไม่เจอ
อ๋อ
อ่ะถ้าไม่ชื่อไทยแล้วชื่อ
อ่ะแล้ว นั่นน่ะสิก่อนหน้านั้นพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ
วายเอ
เห็นนะ
วาย
ว่าเออะไรคะ
เอธนาวุฒิ
อ๋อแล้วอยู่ดีๆทำไมมาเป็นไทย
ก็ผมอยากบอกว่าบางคนเดี๋ยวจะหาว่าเราเปลี่ยนไปอะไรตอนนั้นดังหรือไม่ดังเราก็ไม่รู้เราอยากให้เขาเห็นตัวตนที่แท้จริงว่าเราเป็น
อืม
อืม
คนอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่สมมติออกเทปว่าเฮ้ยเดี๋ยวนิสัยเปลี่ยน
อืม
เราก็แสดงเนี่ยเราเป็นเด็กวัดนะพี่ผมเป็นเด็กวัดเลยเนี่ยก็ขี่เอาไม้กวาดมาขี่วิ่งอะไรเต้นให้เขาดูเลยเถื่อนๆ
อืม
คือเขาเห็นความเป็นไทยของพี่แน่เลยเขาเลยตั้งชื่อว่าขอเป็นไทยได้ไหมอะไรอย่างนี้ไหม
เขาเลย เห็นความ
อ๋อ
เขาเห็นความเถื่อนๆมากกว่า
ใช้คำว่าเจิดหนูอุตส่าห์พูดให้ดีดูเป็นไทยๆดูแบบเป็นแบบเอ้ยลุยๆ
เด็กวัด เป็นเด็กวัดอ่ะเราไม่อยากเปลี่ยนอ่ะเราเป็นอย่างนี้จริงๆ
ไม่แต่คำนี้มันเท่นะคำว่าไทยอ่ะ
จริง
พี่
เพราะไทย
สะกดด้วย
นิกเก่ง
สระไอไทยเฉยๆใช่
ม้ามาลัยแล้วก็ทอทหารใช่ไหมเออเท่
ใช่ จริงๆพี่ไทยเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
ใช่ครับเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยเล่นดุริยางค์โรงเรียนบ้างอังกะลุงเป่าแอคคอร์เดียน
ฝึกยังไงอ่ะ
ตั้งแต่ คือฝึกยังไงเหรอ ฝึกแบบ
อ่ะสมมติเรามีคีย์บอร์ดให้พี่
ไม่มัน คือเมื่อก่อนเนี่ยมัน
สมมติข้างหลังตรงนี้มีเราไม่ใช้เราบอกสมมุติจากอันนี้สมมุติ
คือ จะเล่าให้ฟัง
ครับ
คือเมื่อก่อนไม่มีตังค์
ยังไม่
อืม
เล่นกีตาร์เนี่ยคือต้องเล่นกีตาร์แล้วเท่เราอยากเล่นกีตาร์มาก
อืม
อืม
แล้วไม่มีตังค์ซื้อกีตาร์เขาเลยให้ไปเล่นคีย์บอร์ดให้ไปเล่นออร์แกน
อืม ค่ะ
อืม
โดยที่เราก็ไม่มีออร์แกนจะได้เล่นออร์แกนต่อเมื่อเสาร์อาทิตย์ เพราะวันศุกร์
ทำไมอ่ะ
เพื่อนจะยืม เมโลเดียนที่โรงเรียนมาให้
อ๋อแล้วพี่ถึงจะ
อ๋อ
แต่เวลาเราซ้อมเนี่ยเราจะต้องเขียนเป็นกระดาษผม
ได้เล่นเสาร์อาทิตย์
อ่า
ก็เขียนเองแล้วก็เขียนเนี่ยก็ซ้อมวางคอร์ดนี่
เหรอ
แล้วใช้เสียงทำดีดีดี
พี่ไม่ได้เรียนเลยเรียนด้วยตัวเอง
ใช่ครับเรียนด้วยตัวเอง
เก่งอันเนี้ย
เก่งอันนี้พรสวรรค์เนาะคนเราแบบ
เออนี่เก่งนี่เก่ง
จะมีโอกาสพัฒนาตัวเองขึ้นมางานแรกในชีวิตพี่ที่พี่ไปทำคืองานอะไรคะ
ก็เล่นดนตรีนี่แหละเมื่อก่อนเนี่ยผมไปอยู่ เพื่อนไปตามให้ไปช่วยเล่นชื่อวงลูกทุ่งเพชรลาวัลย์
อืม
โอ้
เพชรลาวัลย์อยู่ตรงศาลายาสาโอ้
อืม
อ่า
โหไกลมากตื่นเช้านั่งรถไฟไปลงหน้าบ้านเขาไปถึงบ้านเขาประมาณ6 โมง 7 โมงก็ไปช่วยขนของลงเรือ
อืม
อืม
ก็นั่งเรือเข้าไป
อืม
อืม
ไปช่วยเขาไปตั้งเครื่องเสร็จ
อืม
ตั้งเครื่องเสร็จตอนเย็นก็ทำขวัญนาคเราก็เล่นทำขวัญนาคตึ้งนังตึ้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 งตกกลางคืน
อืม
พอนาคเสร็จแล้ว
อืม
ก็เป็นสตริงเพื่อนาคก็ว้าเต็มที่ก่อนจะ
อืม
<laughs> ปลดปล่อยปลดปล่อย
บวชนะปลดปล่อยเย้ตอนเช้าก็ส่งพระส่งนาค
เออ
อ่า
นึง ก็เป็นระนาดเราก็ไปตีพวกชิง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  พอเสร็จฉันเพล
เออ
อ่า
เราก็ต้องเล่นเนี่ยลูกทุ่งให้เขาร้องเนี่ยหนึ่งงานกลับบ้านเย็น2 วัน
อ่า
ค่าตัว120
เขาบอกว่าถ้าอยากเท่คุณต้องได้ไปเล่นงานอะไรคะสมัยก่อน
นี่ตอนผมตั้งวงใหม่ๆเนี่ย คือความเท่ของการเป็นนักดนตรีเนี่ย
อืม
ต้องเล่น งานสงกรานต์วัดแก้วเราเคยเป็นเด็กๆอะตอน10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยไปดูไป งานสงกรานต์วัดแก้วเนี่ยวงจะขึ้นไปเล่นเท่
อ่า
ผู้หญิงกรี๊ดอะไรเงี้ยโอ้โหเท่แล้วมันแห่กันไปอะทุกวัด
เออ
วัดนี้จัดงานใหญ่สุดใครขึ้นเล่นเนี่ย
เออ
พูดกันเป็นทั้งปีอะ
คือเจ๋งสุดอ่ะ
โอ้โหถ้าได้ขึ้นเล่นเราจะเดินแบบ
อ่า
ในซอยใช่ไหม
โอ้โหในซอยเท่มากเขาจะคุย
เพราะเดาว่าน่าจะมีหลายวง
ใช่เขาบอกอยู่พี่ได้ขึ้นไปเล่นบนนั้น
มีหลายวง ได้ขึ้นไปเล่นเราฝันตั้งแต่วัยรุ่นเด็กๆเลย10 ขวบจนวัยรุ่นเลยได้ขึ้นไปเล่น
อืม อืม
เฮ้ยเราความประทับใจเราเห็นคนดูเยอะมาก เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้จะแบบ
แต่พี่ไทยเล่นคือตอนนี้เล่นตำแหน่ง
เออพี่เล่นตำแหน่งอะไรคะ
คีย์บอร์ดมั้ง
คีย์บอร์ด
ไม่ได้เล่นกีตาร์เพราะเราไม่มีกีตาร์ของตัวเอง
อ๋อ
เราก็เล่น
โอ
เป็นไงล่ะอ้าวกระดิ่งมาค่ะ
้
อะไรวะ ยังเล่าไม่จบเลย
กำลังสนุกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววิตามินเม็ดฟูซันไลฟ์ก็มา คำถามถามว่าในงานสงกรานต์วัดแก้วที่พี่ไทยเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่า
เขาได้ค่าจ้างเป็นอะไรระหว่าง1ค่าเช็ดหน้า2ขัน
ให้อินก่อน
ไอ้
ไม่ชัวร์นะเราคิดดีๆนะ
พี่เขาตอบเลยเหรอ
มีขากับพญานาคนะ
ขัน
หนูไม่ได้บอกว่าขันเงินนะมันอาจจะเป็นขันพลาสติกก็ได้ไม่รู้
ก็ได้ใช่ไหมแล้วมีสบู่ไปไม่รู้ล่ะ
ขัน
ไปเข้าวัดอาบน้ำเลยอย่างนี้ได้
หนูเด็กวัด พี่ก็เด็กวัด
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเด็กวัดไม่เด็กวัดแต่สำคัญคือที่เรารู้เพราะอะไรเราเคยเป็นเมียเขาหรือไงล่ะ
โอ้ย
หนูก็เคยไปเล่นดนตรีแบบงานวัดอย่างนี้ไง
แล้วพี่ได้เป็นขันมาเหรอ
ได้เป็นดินสอ
อ้าว
<laughs> กว่าขันอีก
เราก็ตอบไปมั่วตัวผมบอกเลยว่าผมว่าน่าจะเป็นภาชนะ
ทำไมพี่ป๋องถึงคิดว่าผ้าเช็ดหน้า
แต่กำลังเดาว่ายุคนั้นมันจะมีกล่องที่เป็นกล่องแล้วมีภาชนะบรรจุประมาณสัก5 ชิ้น 6 ชิ้นอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาชนะเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นของมีค่าในยุคนั้น มากกว่าขัน เพราะไม่อยากตอบซ้ำกับเขา ไม่ชอบตอบซ้ำใคร
เพราะมันมีอยู่สอง
มันอยู่สองงานจะไปตอบซ้ำอินก็ดูแบบ
โอเคดูไม่แมนไม่แมน
เราไม่มีความเป็นผู้นำไม่แมนไม่แมน
ให้พี่อิงตอบไปก่อนพี่อิงดันตอบว่าขัน
ขัน
สรุปขันเพราะอะไรนะคะ
เพราะว่าเป็นงานวัด
โอเคเลือกแบบนั้นเลย อ่ะพี่อินตอบมาแล้วบอกว่าฉันตอบขันก็แล้วกันหมายเลข2ส่วนพ่อป๋องบอกว่าผ้าเช็ดหน้าสิมันดูมีค่าหมายเลข1งั้นมาดูคำตอบกันค่ะ มา ในงานสงกรานต์วัดแก้วที่พี่ไทยไปเล่นนั้นพี่ไทยได้อะไรเป็นค่าจ้างระหว่าง1ผ้าเช็ดหน้า
ครับ
2ขัน
ภาชนะ
การ
ภาชนะ
สองสอง
หมายเลขที่ออกคือ
สอง
ภาชนะ เว้ย นี่
โอ้ยเป็นผ้าเช็ดหน้าเหรอ
เฮ้ย
พี่
โอ
จริงหรือเปล่า
้
นี่เรารถเมย์ไทยรถเมย์ก็จะเลือกว่าขันเพราะรู้สึกว่าขันมันมีมูลค่าอะไรที่มันน่าจะมากกว่าผ้าเช็ดหน้าแต่ทำไมถึงเป็นผ้าเช็ดหน้าคะ
คือผ้าเช็ดหน้านี่เมื่อก่อนเนี่ยใครมีก็เท่แล้ว
จริง
หรอสมัยก่อนเวลาไป
โอ
นี่พก
ไหนต้องพกผ้าเช็ดหน้าเห
้ยเด็ก
นี่นี่
รอ
พกนี่พกนี่
นักเรียน
ห้อย
นี่
เท่มากเจ้าอาวาสก็จะมีผ้าเช็ดหน้าให้คนละผืนผูกโบไว้หน่อย
อ๋อเหรอคะ
นั่นเนี่ย
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาได้มาเราได้ผ้าเช็ดหน้ามาโคตรเท่อะ เป็นผ้าเช็ดหน้า
ดังนั้นข้อนี้พ่อป๋องได้ไป1คะแน
เย้
นพี่
กิ้วกิ้วกิ้ว
อิงอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวข้อแรกนั้นหนูจะหาสิ่งที่แบบว่ามาเสริมสิริมงคลให้กับพี่
ว้าว
อย่าไปกลัวข้อแรกมันเบาๆนี่เลยค่ะนี่
อะไรเนี่ย
รถเมล์เรียกว่ามาบอกบุญกันสักนิดหนึ่งหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรอยู่ในโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลนิธิ
เฮ้ย
Miracle of Life นะคะจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรขึ้นมาชุดนี้เป็นชุดประจำตระกูลเลยนะคะมี8เหรียญด้วยกันค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยา1เหรียญด้านบนนะคะแล้วก็จะมีเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาลงสีประจำวัน7สี7วันเลยชุดนี้ 3,990 บาทซึ่งความพิเศษต้องบอกว่าด้านหลังเราจะมีการแบบว่าสลักนามสกุลลงไปในนี้เรียกว่าเป็นแบบประจำตระกูลได้เลย
อ๋อนามสกุลเราได้เลย
ใช่สิคุณพี่ขานามสกุลพี่ได้นามสกุลพี่อิงได้นามสกุลพี่ป๋องได้ทุกคนจะมีนามสกุลอยู่ด้านหลังได้เลยซึ่งต้องบอกว่าเข้าพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถณวัดโสธรวรารามวรวิหารด้วยซึ่งต้องบอกหลวงพ่อโสธรนั้นก็มีพุทธคุณในเรื่องแบบค้าขายอย่างพี่ค้าขายถูกไหมอยากได้ความเมตตามหานิยมอันนี้ได้เลยอยากจะให้ทุกคนมาบริจาคกันนะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง
สวยมากเลยสวยมากเลยอะ
แล้วมีจำนวนจำกัดพี่ไทยขา
แล้วมีตั้งหลายสีอะ
ใช่อันนี้เรียกว่าพี่เอาไปให้วงตระกูลพี่ได้เลยรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะบริจาคให้กับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลนิธิ
7 สี
Miracle of Life ด้วยค่ะงานนี้เรียกว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งความเป็นสิริมงคลเสริมให้แก่วงตระกูลคุณด้วยนะคะเอาอย่างนี้เบรกแป๊บหนึ่งหายใจหายคอกันแทบไม่ทันโอ้โหกำลังสนุกเลย
อ๋อ ใช่ ครับ
ครับ
นะเดี๋ยวช่วงหน้าไปหาที่คุยกันต่อดีกว่า
มาเลย
มันเป็นความฝันคือเวลาเราฝันทุกครั้งถ้าเกิดเรากลับไปแก้ภูมิใจอ่ะเหมือนกลับไปทำให้สิ่งที่ผิดเป็นถูก